จังหวัดสุโขทัยนะคะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำค่ะเนื่องในวันประมงแห่งชาติค่ะรณรงค์ให้ประชาชนนะคะตระหนักถึงคุณค่าทรัพยากรของน้ำค่ะ ที่แหล่งบึงน้ำหนองใหญ่หมู่ที่ 9 ตำบลนาขุม อำเภอสอนนคร จังหวัดสุโขทัย นายวิรุณพันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2564 ตามมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในวันที่ 21 กันยายนของทุกปี เป็นวันประมงแห่งชาติ ซึ่งคณะกรมประมงได้มอบหมายให้หน่วยงานของกรมประมงทุกจังหวัด ประสานกับหน่วยงานในพื้นที่จัดกิจกรรมปล่อยสัตว์พันธุ์สัตว์น้ำค่ะ ในแหล่งน้ำสาธารณะทั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นให้ชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยเน้นการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำตลอดจนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน และขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะ งดจับสัตว์น้ำทุกชนิดนะคะ 1 วันในวันที่ 21 กันยายน 2564 ค่ะ
ครับ
โดยปีนี้นะคะจังหวัดสุโขทัยเนี่ยได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคือพันธุ์ปลายี่สกเทศค่ะจำนวน 300,000 ตัวนะคะ และนำไปปล่อยแหล่งน้ำอื่นๆอีก 200,000 ตัวค่ะ
ซึ่งสัตว์น้ำเหล่านี้นะครับก็จะเป็นแหล่งอาหารแหล่งโปรตีนชั้นดีนะครับให้กับชาวบ้านต่อไปกันด้วยนะฮะ